อ้าย มาดูน้องฟาร์มกันครับมันๆคืนนี้
พี่ตุ้ยเล่น buy หรือ sell อะวันเนี้ย
ทั้ง buy และ sell
<laughs>
อะไรอ่ะ ไปโอ๊ยแล้วถ้าไปถึง20แล้วทุบลงมาจะทำยังไงเนี่ย
เวลาใกล้จะมาแล้วใกล้จะมาแล้ว เหลืออีก5 นาที ขึ้นแล้ว
แรงดันขึ้นก่อนข่าว
แล้วพอข่าวมันก็ทุบลงมาตุก
กลัวมันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอะดิ
จะขึ้นหรือลงก็ได้แต่ต้องผ่านออเดอร์เราเท่านั้นถ้าไม่ผ่านก็คือตุบอีกแล้ว
ฮัลโหล ทำไมอะสายหลุดอ่ะฮัลโหลได้ยินปะ
โอ้ยมันดูลง
ได้ยินเลยอ่ะ
มันดูลง
มันต้องวิ่งหลอกอยู่มันต้องวิ่งหลอกอยู่ยังไม่ถึง
แป๊บนึงนะเดี๋ยว เขา ดูข่าวก่อน เดี๋ยวโทรกลับ
ดูข่าว พระราชสำนักแป๊บ
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่เดี๋ยวพวก
อยากไปเพิ่มจังเลยอะ
เอาหมีบอกตัวเลขมาแล้ว
เอามีบอกว่า
โอ้เยอะเยอะอยู่เอาหมี มุมมองทองคำ
โอ้ยใส่มาอย่างนี้แล้ว
พี่ตุ้ยเปิดเหมือนเดิมเลยปะทั้งขึ้นทั้งลง
ใช่
อยากเปิดบ้าง อยากเปิดบ้างทั้งขึ้นทั้งลง
มันไปทางไหนก็ไอ้นี่ใช่ไหม
มันรวบ หีบ
พันเหรียญเนี่ยรอบนี้พันเหรียญนะพี่
ใช่
รอบที่แล้วกี่เหรียญ
รอบที่แล้ว200
เดี๋ยวดูดิพันเหรียญจะได้เท่าไหร่
เหรียญจะโดนหมดหรือเปล่าดีกว่า
ออกเท่าไหร่อะ0.2
0.2มันไม่น่าจะแรงเท่ากับครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วนี่แรงเกิน
ครั้งที่แล้วโหดจริง
ร้อง
เต้ยระวังนะวันจันทร์เนี่ย วันจันทร์เป็นแบบเดิมนะถ้าอย่างนั้น
สรุปไม่วิ่ง
ครั้งที่แล้วมัน11 วิเว้ย
ดูกราฟ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ยัง
อีก2 นาทีครับท่านผู้ชม
เฮียร่วงย้ำเลยอ่ะ
อะไรล่วงครับยังไม่ได้ขยับเลยเปล่า
โอ้ยกลับเลยกลับเลย อีก1 นาที
ไปไปมาอยู่ที่เดิมฟุบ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 จบเลย
สรุปก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ฟาร์มแบบ ครั้งที่แล้วก็คือร่วงแล้ว
มันจะเน่าเลยออกมาคือแบบ ยังไม่ได้เก็บ
กลับไปที่เดิมเลยเว้ยบินกลับไปที่เดิมหมดแล้ว Non-Farm ไอ้เหี้ย
เท่าทุนครับ เท่าทุนครับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับผม
ไม่มีออเดอร์ขอบคุณทุกคนครับที่ยัง
ผมเอาคลิปอยู่
นิ่งเลยใช่ไหม
ไทย Forex ขอบคุณทุกคน
อีก1 นาทีครับผม
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะหัวใจเต้น
ไม่มีหัวครับ
เจอกันใหม่เดือนหน้า
30 วิสุดท้าย เนี่ย
มาแล้วครับ ออเดอร์เรามาแล้วครับ โอ้ขึ้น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 
500เหรียญ600เหรียญ
ขึ้น ได้แค่นี้ครับ ยังไงพี่ยังไง
โอ้แม่งโดน slippage ดูดิ
เออ ต้องปิดไหม
แบบไปดูแบบ
ปิดปิดปิดไปเลย
ไอสัตว์เอ้ยติดควยนี่
พี่ตุ้ยแล้วถ้าพอร์ตไปอ่ะมันมีไม้ sell 0.1ที่ลากขึ้นมาถ้าพอร์ตรวมบวกหมดก็คือให้ปิด sell นี้ไปด้วยเลยเหรอ
เอ้ยได้300 ดอลลาร์ครับ
ปิดแต่ buy ไม่ได้หรอแล้วค่อยไปแก้ไม้ sell
ดอลลาร์ดอลลาร์
เอ้ย ได้300 ดอลลาร์ครับสำหรับวันนี้ เจอกันใหม่เดือนหน้าครับผม
เฮ้ยขึ้นไปอีกสิรอมาตั้งนานขึ้นแค่นี้เหรอฮัลโหล
วิ่งอ่อนมากเลยครับ ถ้าเกิดวิ่งแรงกว่านี้ก็ จะดีกว่านี้นะครับ มันวิ่งทั้งหมดแท่งนี้แค่ 1,000 ดอลลาร์1,000 จุด แล้วราคาเราอยู่ตรงนี้ด้วย ก็โดยรวมก็ประมาณ 700 จุด มันยังวิ่งต่อนะครับ แต่ว่าเราเล่นไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ยเสียดายมาก
ไปอีกไหมลูกไปอีกไหม
เราต้องเล่นแค่จังหวะเดียวคือจังหวะแรกที่มันกระชากครับ
เฮ้ยแม่งขึ้นต่อ
คือตอนนี้พอร์ตบวกแล้ว2 ดอลลาร์ฮัลโหล
2 ดอลลาร์
ยินดีกับคนพอร์ต20,000ด้วยนะครับ ยินดีกับคนต้นทุนพอร์ต20,000นะครับได้มา2 ดอลลาร์แล้ว
นี่ครับ
ด้วย
นี่คือผลงานครับ
7 ดอลลาร์แล้วลบ6อ่ะกี่ดอลลาร์
อันนี้คือบัญชีจริงนะครับ
ไอ้แค่เนี้ย
นี่คือบัญชี
ไม่ไปแล้ว
นะครับ
ฮัลโหล
ตอนแรก500
ใช่มันอย่างนี้แหละเพราะมันต้องหักลบตัวอื่นด้วยเวลามันย่อ
โอเค
ชน1830ลุ้นอีกทีนึงอะ จะล่วงป่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมด กี่วิเองเล่นไป3 นาทีเองมั้งเนี่ยถึง
ไม่ถึงอ่ะแป๊บเดียวเอง
แม่งถีบ slippage โคตรไก่เลยเนี่ย
เมื่อกี้เห็น
อุ้ย ใบเอาจริงๆตอนนี้บวกทั้งหมด60 ดอลลาร์เราควรปิดไปหมดเลยไหมอ่ะ
ปิดไปหมดเลยเริ่มใหม่
เฮ้ยจริงเหรอ
เอาแล้วทำไงวะเนี่ย
ใช่
ไม่ถ้าพี่ไม่ปิดผมกลัวมันจะเป็นแบบนั้นนะ
เออก็เหมือนเป็นสองรอบมันแหละ
เออเออ save ไว้อะ save ไว้ดีแล้ว
save ไว้แล้วก็เล่น คอยดูอีกทีวัน
ปิดไปสองไม้ได้ไหมอันนั้นก็คือเพจไว้ก่อน
เอ๊ะ ได้มาอีกพอร์ตหนึ่งพอร์ต100 เหรียญได้มา20 เหรียญ
เออมันวิ่งน้อยวิ่งน้อยไม่เหมือนครั้งที่แล้วอะครั้งที่แล้ววิ่งเยอะ
ถึง30แน่
ครั้งที่แล้ว200ได้ตั้ง800ครับ รอบนี้1,000ได้300ถือว่าได้น้อยมาก แต่ว่าก็ยังได้
วิ่งน้อยวิ่งน้อย
วิ่ง
ฟาดน้อยไป
ฟาด
รออีกทีวันที่22ติด
วันที่22ครับ เดี๋ยววันที่22เดี๋ยวเรา ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับใน list
วันที่22เป็น Nonfarm ไอ้นู่นเลยต้องอยู่กันตี 1อะ
โอเคตี 1ครับวันที่22โอเคผมนอนก่อนแล้วกันนะครับวันที่22 FOMC ป่ะ
ใช่เฟดประกาศไอ้ตัวเลข
อ๋อ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ผมขอปิด Live เพียงเท่านี้นะครับ